พวกเรานะคะและชาว DMV ทุกคนค่ะ นี่คือความอบอุ่นนะคะที่เราได้มารอต้อนรับนะคะสำหรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ นะคะในโอกาส
เท่าเทียมกัน และเท่าทันโลกครับพี่น้อง จะให้เท่าเทียมกันอย่างเดียว จริงๆมันก็ทำได้ไม่ยาก จนเท่ากันหมดทั้งประเทศมันก็จนมันก็เท่าเทียมกันได้แต่มันต้องเท่าทันโลกด้วยใช่ไหมครับพี่น้อง นี่คือสาเหตุที่เมื่อผมได้รับเสียงการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่ง 14.4 ล้านเสียงซึ่งก็มั่นใจ ว่ามีเสียงของพี่น้องที่ DC แมริแลนด์และเวอร์จิเนีย DMV ด้วยใช่ไหมครับ และนั่นก็คือสาเหตุที่จะต้องเดินทางไม่ใช่แค่ในต่างจังหวัดอย่างเดียวครับต่างประเทศมีการมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งคราวที่แล้วถึง 100,000 กว่าคนพี่น้องเชื่อไหมว่า แม้ว่าโหวต พี่คนนี้บอก300เอาตบมือได้พี่คนนี้หน่อยแล้ว แล้วผมก็ไปเช็คกับฝ่ายกฎหมายมาแล้วเห็นนิวยอร์กแตกเห็นบอสตันแตกเห็นดีซีแตกเลยไปเช็คกับฝ่ายกฎหมายของพรรคมาเขาบอกว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้สมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลได้ช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ เพื่อให้ถึงประชาธิปไตยเต็มใบ ขอบคุณนะครับ
โชคดีค่ะ โชคดีค่ะ
ทีมโคตรหล่อเลยครับพี่ทีมโคตรหล่อเลยครับพี่ เรารถกลับดีๆครับพี่ทีม ครับ โอเคค่ะ บายบายโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโอเคครับ ครับขอบคุณนะครับบอกว่าเจอกันใหม่
ขอบคุณค่ะคุณทีม
เจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากนะครับ
คุณทีมขอจับมือหน่อย
ยังไงนะ
ให้เอา foreign FDI กลับมาครับ
อะไรนะครับ Foreign FDI กลับมาที่เชียงรายหรือว่าที่นี่
ที่
Both, right? Okay, it will be good.
คุณทีมขอ high five
ครับขอบคุณนะ ครับขอบคุณนะครับโชคดีครับ
high five คุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
พอแล้วนะพอแล้วนะรถเยอะนะครับผม
ระวัง
ขับรถดีๆนะ
ครับไม่ทิ้งครับ เชียร์ครับ โอเค
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ
เดินทางปลอดภัยได้ไหมอ่ะเดินทางปลอดภัยได้ไหม
พร้อมยังไง
ค่ะ